กลับมาข่าวฟ้าวันใหม่นะครับช่วงนี้เรามาประเด็นเรื่องการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ โอ้โหเป็นยังไงบ้าง
ท่านผู้ชมอาจจะอยากรู้นะครับหลังจากที่ปปช.ได้
ฮะ
คือทางสนช.เนี่ยยื่นบัญชีทรัพย์สินมา
ครับ ครับ
ปปช.ก็เปิดเผยสู่สาธารณะ
195คนแรก
ก็เป็นที่ฮือฮา
ฮะ
เพราะว่าสนช.ชุดนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีข้าราชการเยอะข้าราชการเก่าเยอะ
ทหารตำรวจ
นักธุรกิจเยอะ
ครับ
ซึ่งรวยๆกันทั้งนั้นเลยเปิดออกมานะครับ
ฮะ
ก็มีเสียงฮือฮากันล่าสุดนะครับทางปปช.โดยรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ครับ
คุณวรวิทย์สุขบุญก็ออกมาเปิดเผยครับว่าปปช.อยู่ในระหว่างการตรวจสอบความถูกต้องและการมีอยู่จริงของทรัพย์สินและหนี้สินของสนช.
ครับ
จำนวน 195 คน หลังจากที่ปปช.ได้เปิดเผยต่อสาธารณะไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
คุณวรวิทย์บอกว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบตามเอกสารข้อมูลที่มีอยู่เบื้องต้น
ครับ
การตรวจสอบจะมี3ระดับครับพี่เบิ้ม 1. ตรวจสอบตามปกติ
ครับ
2. ตรวจสอบเพื่อยืนยันตามข้อมูล
ครับ
3. ตรวจสอบเชิงลึกนี่จะตรวจสอบเชิงลึกด้วย กรณีที่สังคมตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับสนช.บางรายที่เป็นข้าราชการในปัจจุบัน
ครับ
และอดีตข้าราชการ ว่ามีทรัพย์สินเป็นจำนวนหลายร้อยล้านบาทนั้นปปช.จะทำการตรวจสอบตามลำดับขั้นไปจนถึงการตรวจสอบเชิงลึก
ครับ
ก็คือตรวจสอบตามปกติก่อนดูก่อนว่ามีอยู่จริงไหมและมีอยู่จริงแล้วก็เอ้าเดี๋ยวลงลึกซิว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับกรณีที่ต้องสงสัย
อืม ครับ
ทางรองเลขาธิการปปช.ยังบอกต่อไปด้วยว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยจะเข้าไปตรวจสอบก่อนที่จะส่งเรื่องกลับมาที่คณะกรรมการปปช.พิจารณาต่อไป
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ยืนยันปปช.สามารถเข้าไปตรวจสอบได้เองนี่แหละครับอันนี้รองเลขาพูดคราวนี้ทางเลขาบ้างคุณสรรเสริญพลเจียกเลขาธิการปปช.นะครับบอกว่าการตรวจสอบเรื่องนี้ปปช.จะนำข้อมูลหลายๆด้านมาประกอบเข้าด้วยกันและหากตรวจสอบแล้วพบว่าผิดปกติหรือไม่มีข้อเท็จจริงตามเอกสารก็จะเชิญสมาชิกสนช.คนที่มีปัญหามาชี้แจงต่อไป
ครับ ครับ
อย่างไรก็ตามการที่ข้าราชการและอดีตข้าราชการบางรายมีทรัพย์สินจำนวนมากก็อาจเป็นทรัพย์สินที่ได้รับมาจากมรดกก็เป็นได้นี่คือต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับ
ครับ
คือ การที่เขามีทรัพย์สินเยอะเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาโกง
อ่า
แต่เขามีเยอะแล้วเขาแสดงน่ะนั่นแสดงว่าเขาดีแคลร์คือเขายืนยันว่าพร้อมเปิดเผยว่านี่ผมมีอยู่จริง
อ่า ครับ
อันนี้ก็แสดงความสุจริตใจในระดับหนึ่ง
ครับ
แต่อาจจะมีข้อสังเกตข้อสงสัยว่าเอ๊ะคนนี้ไปรวยมาจากไหนอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ก็สงสัยกันได้
ฮะ
แต่ประเด็นสำคัญก็คือเมื่อเขาตรวจเขาเปิดเผยออกมาแล้วเนี่ยที่เราจะต้องไปดูต่อไปก็คือว่าเอ๊ะพอออกจากตำแหน่งเขาต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินอีกทีนึง
ครับ
รวยขึ้นกว่าเดิมไหม
ฮะ
หนี้สินหายไปไหม
ครับ
หรือจนลงกว่าเดิมหรือยังไงก็ไปตรวจสอบการเพิ่มขึ้นของทรัพย์สินนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
ครับ ฮะ
ทีนี้ในบัญชีทรัพย์สินเนี่ยก็มีหลายคนที่โอ้อู้ฟู่มากพี่เบิ้ม
คือ สังคมเนี่ยเขาก็จะจับตาอยู่2กลุ่มนะฮะกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่ม
ครับ
28 สนช.นะฮะที่ไปยื่นร้องต่อศาล
ครับ
ไม่อยากจะเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเขาก็ไปตรวจสอบดูว่าเอ๊ะมีมากมีน้อยขนาดไหน28
ครับ
คนใช่ไหมฮะแล้วก็อีกด้านหนึ่งเวลา
ครับ
มีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนี่นะฮะ
ครับ
นักข่าวก็มักจะไปสังเกตดูว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็จะไปดูว่ามีเครื่องเพชรเครื่องพลอยแค่ไหน
เออ
นะฮะเพชรกี่กะรัตอะไรยังไงถ้าเป็นผู้ชายก็จะต้องไปดูว่าสะสมปืนสะสมพระเครื่องผู้ชายชอบเล่นปืนกับเล่นพระเครื่อง
ครับ
นะฮะนี่นักข่าวก็เลยไปดูของ
อ๋อ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
อยากรู้อยากรู้
และของภรรยาเพราะว่าท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่เอี่ยมอ่องเลย
ครับ ครับ แล้วที่เหตุที่ท่านต้องเปิดเผยก็เพราะว่าท่านเป็นสมาชิกสนช
อ้าวแน่นอน
ถ้าเป็นผบ.ตร.เฉยๆเนี่ยไม่ได้ถูกเปิดเผยนะ
ใช่
พอมาเป็นสนช.ปุ๊บเราเลยได้รู้ด้วยเลย
คือท่านเป็นผบ.ตร.ยื่นแล้วก็ปิดผนึกไว้
ครับให้ปปช.ตรวจคนเดียว
นะฮะ ใช่แต่ทีนี้ถ้าเป็นสนช.ก็ต้องเปิดเผยให้ประชาชนได้รับทราบว่ามีอะไรบ้างนะฮะปรากฏว่ามีไม่เยอะครับน้องสันติสุขฮะ
ไม่เยอะนี่เท่าไหร่ครับ
ครับรวมทั้งหมด374ล้านครับ
โอ้โหนี่นะฮะ
ไอ้ผบ.ตร.นี่เงินเดือนเท่าไหร่ฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะน่าจะเยอะอยู่อะ
ไม่ถึงแสนนะฮะ
แต่ว่าท่านก็เพิ่งเป็นผบ.ตร.คงรวยมาก่อนน่ะ
ฮะ
<laughs> แต่ว่า
พุ่มพันธุ์ม่วงฮะ
รวย ท่านเป็นข้าราชการมาตลอดใช่ไหม
ใช่
มีอะไรบ้างเอาอะไรบัญชีทรัพย์สินก่อน
อันนี้เราไม่ได้จับผิดท่านนะแต่ว่าอยากจะบอกว่าท่านมีอะไรบ้างนะครับท่านมี ปืน7กระบอกนะครับ7กระบอกมูลค่า 400,000 ท่านมีพระเครื่อง12องค์ มูลค่า25ล้าน มีสร้อยเพชรจี้ไข่มุกมูลค่า 800,000 นะฮะรายได้รวมทั้งหมดนะทรัพย์สินนะฮะ374ล้าน อันนี้ แยกออกมานะครับคือสำนักข่าวอิสราเขาไปตรวจสอบแล้วก็แยกออกมาว่าของพลตำรวจเอกสมยศนะ15รายการมูลค่า30ล้านประกอบด้วยนาฬิกาโรเล็กซ์1เรือน
ที่เห็นนี่เป็นตัวอย่างนะครับ
600,000 บาท ปาเต้ฟิลิปน้องสันติสุขมีกี่เรือนนะฮะอันนี้1เรือน50นาฬิกาเรือนละ 500,000 เลยเหรอ
ครับแพงฮะรุ่นนี้ฮะ
500,000 บาทนะฮะ โรเล็กซ์เรือนละ 700,000 นาฬิกาแพนนาไฮอันนี้เราไม่เคยเห็นนะ
ครับ
1เรือนราคา 800,000 บาท นาฬิกาโอ้ ขี้เกียจอ่านหน่อยเยอะมากครับข้ามจากนาฬิกามาเป็นปืนตำรวจต้องมีปืนอยู่แล้วปืนลูกซอง1กระบอก
ฮะ ฮะ
60,000 บาทปืนสั้น9 มม 1กระบอก 50,000 บาทปืน automatic 9 มม 1กระบอก 55,000 automatic อีก1กระบอก 40,000 รีวอลเวอร์.357 90,000 บาทนะ1กระบอกมันแพงนะ automatic ไอ้9
ครับ
มม อีก 45,000 คือ9 มม นี้จะมีเยอะนะครับแล้วก็ พระเครื่อง พระเครื่อง12องค์25ล้าน
ครับนี่พระเครื่องนี่ตัวอย่างที่เห็นอยู่ในรูปนะฮะ
พระเครื่องมีอะไรบ้างฮะมีอะไรบ้าง นะฮะ
ที่เห็นอยู่ในรูปนี่คือตัวอย่างนะฮะ
25 ล้านเหรอ บอกไหมมีแยกไหมว่ามีเบญจภาคีมี สมเด็จวัดระฆังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ 12 องค์25 ล้าน
ครับ
อันนี้คือของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับเป็นอะไรบ้างเนี่ยก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรบ้างเนี่ยดูอย่างนี้เซียนพระน่าจะพอรู้แล้วแหละนะครับแต่จริงๆเรื่องราคาพระเครื่องเนี่ยมัน
ครับ คือลงตามตลาด
ประเมินราคายังไง จะประเมินยังไงอ่ะ
ก็แล้วแต่ตลาดถ้าหากว่าตลาดต้องการก็แพง
ครับ
ถ้าตลาดไม่เอาก็ซื้อมา10ล้านก็เหลือล้านเดียว
ครับแต่นี่ก็สะท้อนว่าเราก็ได้ความรู้ว่าพระเครื่องเนี่ยต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินด้วยนะ
ครับ
ต่อให้เป็น ทรัพย์สินที่ไม่มีราคาที่แน่นอนเนี่ยนะฮะก็ต้องแจ้งด้วยแล้วก็ประเมินราคาตามตลาด
ครับ ฮะ ฮะ
ซึ่งท่านก็แจ้งมานี่
ครับ
โอ้โหนี่
ทีนี้มาดูของภรรยาท่าน
ครับ
ภรรยาผู้หญิงอย่างที่ว่าน่ะฮะ
พี่เบิ้มดูออกไหมเนี่ยพระเครื่องเนี่ย รุ่นไหนบ้างเนี่ย มีเบญจภาคีไหมที่ดังๆน่ะ
ไม่ คือ ดูไม่เป็นอ่ะแต่ว่าดูออกเฉพาะที่เป็นพระสมเด็จอ่ะสมเด็จ
ครับ มีเหรอฮะ
วัดระฆังมีฮะสมเด็จจะมีเป็นฐานสูงๆฐานหลายๆชั้นอ่ะ
ครับ
นะฮะเขาเรียกว่าพระสมเด็จนะฮะนอกนั้นก็ดูไม่เป็นอ่ะส่วนใหญ่ชอบชีไม่ใช่ชอบพระนะฮะ
ครับพระเครื่องเนี่ย12 องค์ย้ำนะครับ 25 ล้านอันนี้แจ้งในนามของพลตำรวจเอกสมยศรวม15
ครับ
รายการเนี่ยนะครับรวมพระเครื่องนาฬิกากระปืนทั้งหมดเนี่ยมูลค่า30
ครับ
ล้านนี่คือทรัพย์สิน
ครับ มาดูของภรรยา
ของภรรยาไปเร็วๆเลยฮะ
ภรรยาเนี่ยคือ มีพวกเครื่องประดับทั้งหมดเนี่ยนะฮะ32 รายการ
ครับ
มูลค่าทั้งหมดรวมแล้ว10 ล้านบาท ประกอบไปด้วยสร้อยไข่มุกนะฮะสร้อยไข่มุกนี่ต่างหูมุกประดับเพชร
ครับ
แล้วก็แหวนไข่มุกประดับเพชรนะฮะ สร้อยเพชรจี้ไข่มุกคือมีแต่มุกกับเพชรอ่ะนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีเพชรกับมุก สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ทั้งหมดเลยเป็นคนที่ชอบเพชรกับมุกแล้วก็ชอบมุกกับเพชร
ครับ
รวมถึงนาฬิกาด้วยนาฬิกาก็จะมีพวกคาเทีย
ครับ
ปาเต้ฟิลิป แล้วก็แฟรงค์มูลเลอร์นี่เราไม่รู้จักนะฮะ
ครับ
นี่ก็ของภริยาท่านนะครับรวมหมด
รวมเนี่ยมูลค่า
10 ล้านบาท32 รายการที่แจ้งมานะ
ครับ
ที่เหลือไม่แจ้งเนี่ยเราไม่ทราบนะครับ
ครับ
นี่คือของสองคนรวมกันทีนี้
ต้องแจ้งหมดสิครับ
ฮะ เอา
<laughs>
แต่ว่าปปช.ก็ต้องไปสืบดูในเชิงลึกนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ทีนี้พลตำรวจเอกสมยศเนี่ยแจ้งว่ามีรายได้ทั้งหมด 52,468,980 บาท
ครับ
นะครับ รายได้จากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ 1,348,730 บาท
อันนี้ก็คงเป็นเงินเดือนอ่ะ
รายได้จาก คือบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะ
ครับ
ทุ่งคาฮาร์เบอร์
ฮะ
20,000 บาท รายได้จากเวิร์แก๊สถือหุ้นอยู่นะครับ
ครับ
39 ล้านบาท
อันนี้เยอะอยู่นะ
เวอร์แก๊สนะ
39 ล้าน ไม่ทราบว่าเป็นการถือหุ้นหรือเป็นการไปทำหน้าที่อะไรอันนี้เราไม่ทราบไม่ได้แจ้งรายละเอียด
ถือหุ้นถือหุ้นถือหุ้น
ถือหุ้นเหรอฮะ
ถือหุ้น39 ล้านนี่เยอะนะฮะแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งคือบจก.
ครับ
แอนเซตมิลเลียนวอเตอร์12 ล้าน มีรายจ่าย21 ล้านบาท
ครับ
นะครับ บริจาคทำบุญประมาณ8ล้าน
ฮะ
ค่าใช้จ่ายส่วนตัวต่อปี12ล้าน
ฮะ
นะฮะ อุ้ยภรรยาท่านชื่อพจมาน
ครับ ไม่เห็นแปลกเลยฮะ
เอ้าคนชื่อพจมานเนี่ยชอบเพชรชอบพลอยนะรวยนะนะฮะ
ครับโอ้ยนี่ยังน้อยฮะ <laughs> อ้าวนี่ก็คือของท่านผบตรนะครับเป็นตัวอย่างเท่านั้น
ฮะ
ที่เอามาให้ดูเนี่ยเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะรู้เพราะปกติผบตรเนี่ยไม่ได้ยื่นบัญชีทรัพย์สิน
ครับ ฮะ
เพราะว่าปกติ ยื่นนะฮะแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยแต่พอมาเป็นสนชแล้วต้องเปิดเผย
ครับ แต่ว่าของผบตรเท่าไหร่นะ374 ล้านนะพอมาดูของรองผบตรปรากฏว่าผบตรน้อยไปแล้ว
ครับ เป็นไงฮะ
รองผบตรนะครับพลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดานะฮะมีทั้งหมด960 ล้านครับน้องสันติสุขฮะ
ครับ
960 ล้านครับจากทิพย์ชัยจินดา เยอะกว่าผบตรนะฮะส่วน ทางทหารบ้างพลเอกปรีชาจันทร์โอชาน้องชายของบิ๊กตู่นายกนะฮะ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นคนที่สะสมพระเครื่อง
ครับ
อย่างพลเอกศิริชัยดิษฐกุลเนี่ยบอกว่ามีพระเครื่องเต็มบ้านประมาณ150 องค์
ครับ เยอะฮะเยอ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 ะ
คือพูดมากไม่ได้ฮะมันเกิดอาการตาร้อนฮะ
ฮะ อืม
อิจฉาฮะ
ครับ
พระเครื่องอิจฉามากเอาทีนี้ก็ปปช.เขาต้องไปตรวจสอบดูในเชิงลึกว่าที่แจ้งมานี้นะฮะมีที่มาที่ไปถูกต้องแค่ไหนอะไรยังไงนะฮะอ้าวก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปเพราะว่ามีคนรวยเยอะนี่นะฮะบ้านเรารวยเนาะเขาบอกข้าราชการนี่100
ครับ ครับ อ่า
ล้านเลยเหรอ
อืม ฮะ
เงินเดือนเท่าไหร่ เงินเดือนประหลัดไม่กี่หมื่นเอง
ก็เยอะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปได้กันมาจากไหนบ้าง
ฮะ
บางคนก็อาจจะได้มรดกมั้งก็ให้ปปชไปสอบแล้วกันไอเราไม่รู้ไปปักปั๊มเขาไม่ได้
เอา มรดกอย่างนี้เนี่ยย้อนหลังได้ไหมกฎหมายภาษีมรดกอ่ะเอาย้อนหลังได้ป่ะ
ไม่ได้ฮะ
ถ้าเกิด5 ปีน่าจะได้นะ
ก็ต้องรอให้ท่านเสียชีวิตอ่ะแล้วลูกหลานก็ต้องจ่ายภาษีมรดกถ้าเกิดรับมรดกจากท่านเกิน50
เหรอ
ล้าน
โอ้
ครับเอามาเรื่องการถอดถอนบ้างเป็นประเด็นต่อเนื่องมานะครับและจะเป็นประเด็นต่อเนื่องไปในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ
อะ ครับ ครับ อืม
กรณีการถอดถอนนะครับหลังจากที่ปปช.ยันเรื่องกลับมาที่สนช.
ครับ
โดยบอกว่าชี้มูลความผิดแล้วให้ถอดถอน
ฮะ
นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์และนายนิคมไวยราชพานิชนะครับยันกลับมาแล้วนะครับ
ครับ ฮะ
ปรากฏว่าพอเรื่องกลับมาถึงสนช.เนี่ยในสนช.ก็เถียงกันอุตลุดเหมือนกันนะครับ
ครับ
เวลานี้ว่าสนช.สามารถถอดถอนได้หรือไม่
อืม
ลองมาฟังความเห็นดูนะครับว่าใครคิดเห็นยังไงบ้าง
ครับ
คุณพีรศักดิ์พอจิตครับรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ คนที่สองนะครับ
ครับ
กล่าวถึงกรณีที่สมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาบอกว่าจะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าสนช.มีอำนาจการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่ คุณพีรศักดิ์บอกว่ามันเป็นสิทธิ์ที่สามารถยื่นศาลได้
ครับ
แต่สงสัยว่าตอนนี้เนี่ยจะเอาสิทธิ์อะไรไปยื่นเพราะสนช.ยังไม่ดำเนินการเรื่องนี้เลย
ฮะ
คือการกระทำเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นถ้าสนช.ถอดถอนแล้ว
ครับ
มันก็จะเกิดอ้างได้ว่าเสียหายก็ไปยื่นให้ศาลตีความ
ครับ
แต่ตอนนี้สนช.ยังไม่ได้ถอดถอนเลยแล้วจะไปยื่นศาลแล้วเนี่ย
ฮะ ครับ
มันจะทำได้ยังไงอันนี้คือประเด็นของคุณพีรศักดิ์นะครับ
ฮะ ครับ
แล้วก็ยืนยันว่าสนช.เองทำตามข้อกฎหมายในการดำเนินการเรื่องการถอดถอนแน่นอน
ครับ
และต้องรอการหารือกับสมาชิกก่อน
อืม
ว่าจะดำเนินการเรื่องถอดถอนอย่างไรบ้าง ถ้าปปช.ส่งเรื่องถอดถอนมายังสนช.ก็ต้องดำเนินการตามกระบวนการ
ครับ
แต่หากมีคนไปยื่นศาลและศาลสั่งให้ชะลอการพิจารณาเราก็ต้องทำตามแต่ถ้าศาลไม่มีคำสั่งอะไรเราก็สามารถพิจารณาดำเนินการตามกรอบเวลาได้ทันที
ครับ
ผมอยากฝากถึงอดีตสสและสวหากมีข้อกฎหมายใดที่จะเสนอแนะเป็นประโยชน์ก็สามารถเสนอได้เลย
ครับ
สนช.ชุดนี้ยินดีรับฟังทุกข้อเสนอแนะเราไม่มีธงในการถอดถอน
ครับ
ไม่ได้กลั่นแกล้งใครทำตามกฎหมายทุกอย่าง
ครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องการถอดถอนนะครับจากรองประธานสนช.คนที่ 2
ฮะ ฮะ ทีนี้ประเด็นที่หนังสือพิมพ์เช้าวันนี้พาดหัวข่าวว่าสนช.เสียงแตกนะฮะก็มาจากคำให้สัมภาษณ์ของคุณหมอเจตศิรธรานนท์นะครับสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติในฐานะที่ท่านเป็นวิปของสนช.นะฮะท่านก็พูดถึงกรณีการถอดถอนทั้งคุณสมศักดิ์และคุณนิคมเนี่ยนะครับว่าหลังจากที่ปปช.ส่งเรื่องกลับมายังสนช.แล้วต้องดูว่าประธานสนช.จะรับเรื่องหรือไม่
ครับ ครับ
หากประธานสนช.รับเรื่องเข้าสู่วาระก็จะส่งเรื่องมายังวิปสนช.ให้พิจารณากลั่นกรองแต่วิปสนช.คงไม่มีมติเด็ดขาดออกมาว่าจะดำเนินการถอดถอนได้หรือไม่คงทำได้แค่ให้ความเห็นประกอบทางกฎหมายเท่านั้นเพื่อส่งให้ที่ประชุมสนช.ชุดใหญ่ลงมติตัดสินใจต่อไปนะครับคุณหมอเจตยอมรับนะครับว่าขณะนี้เสียงของสนช.ยังแบ่งออกเป็นสองฝ่าย
ครับ
ฝ่ายที่เห็นว่าสนช.ไม่สามารถถอดถอนได้ก็มีอยู่จำนวนมากเหมือนกันนะฮะฝ่ายที่เห็นว่าถอดถอนได้ก็มีอยู่ดังนั้นที่ประชุมใหญ่สนช.คงต้องถกกันยาวและพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบนะครับทีนี้ถามคุณหมอเจตแล้วโดยส่วนตัวล่ะคุณหมอเจตว่ายังไงล่ะ
ครับ
ที่ปปช.ส่งกลับคืนมาเนี่ยนะครับมันเข้ารัฐธรรมนูญไหมแล้วมันอยู่ของเก่าหรือของใหม่อะไรยังไงคุณหมอเจตก็บอกว่าคือความผิดของคุณสมศักดิ์คุณนิคมเนี่ยมันเป็นไปตามฐานความผิดของรัฐธรรมนูญปี 2550 เพียงอย่างเดียวไม่มีฐานความผิดตามกฎหมายอื่นประกอบด้วย
ครับ
คงลำบากถ้าจะพิจารณาถอดถอนเพราะ ว่ารัฐธรรมนูญปี 50 ไม่มีผลบังคับใช้แล้วนะครับแต่ยังไงก็ตามยังมีช่องทางออกก็คือมาตรา 5 ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 57 นะครับซึ่งรัฐธรรมนูญเก่าอยู่ในมาตรา 7นะฮะมาตรา
ครับ
5 ที่บอกว่าเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับใช้แก่กรณีใดให้วินิจฉัยกรณีนั้นเป็นไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพราะเรื่องการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นเรื่องที่เคยปฏิบัติมาแล้วในอดีตนะครับแต่ว่าก็คงจะต้องมีการหารือกันอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงจะเอาตามนี้หรือเปล่า
ครับส่วน รองประธานสนชอีกคนหนึ่งนะครับเป็นรองประธานคนที่1 คุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับก็บอกว่าคงต้องรอดูสำนวนการถอดถอนของปปช.ที่จะส่งมายังสนช.ในวันที่6ตุลาคมนี้นะครับ
ครับ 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 ครับ
ก็คือจะส่งมาวันนี้แหละส่งไปที่สนช.
ฮะ
จะต้องดูกันก่อนว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง
ครับ
และอันที่2ก็คือต้องดูว่าถ้าเกิดทางเพื่อไทยเนี่ยไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ มันก็ต้องรอดูว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะว่าอย่างไรจะรับหรือไม่รับ
ครับ ฮะ
หรือถ้ารับเนี่ยก็ต้องรอดูศาลวินิจฉัยก่อนไหมอันนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ต้องรอความชัดเจนอีกทีหนึ่งอันนี้คือคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยนะครับ
ครับ
ส่วนสมาชิกสนช.อีกท่านหนึ่งนะครับคุณสมชายแสวงการ
ฮะ
คนนี้เป็นเลขานุการคณะกรรมาธิการ สามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าวิปสนช.
ครับ ฮะ
ก็ยืนยันนะครับว่ามีอำนาจถอดถอนได้
อืม
สนช.เนี่ยมีอำนาจถอดถอนแน่นอนนะครับ
ฮะ
แล้วก็ตอนนี้ปปช.ยังไม่ได้ส่งเรื่องถอดถอนนายสมศักดิ์และนายนิคมมาถึงสนช.ซึ่งเขาจะส่งมาวันที่6ตุลาคือวันนี้นะครับ
ครับ ฮะ
คุณสมชายบอกว่าถ้าปปช.เสนอเรื่องมาตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 มาตรา 64 ที่บัญญัติว่าคณะกรรมการปปช.มีมติว่าข้อกล่าวหาที่มาจากการเข้าชื่อร้องขอเพื่อให้วุฒิสภาซึ่งตอนนี้รัฐธรรมนูญชั่วคราวกำหนดให้สนช.ทำหน้าที่แทนวุฒิสภานั้น
ครับ
เมื่อมีมติให้ถอดถอนผู้ถูกกล่าวหาออกจากตำแหน่งมีมูลก็ส่งมาที่เดิมก็ต้องส่งไปที่วุฒิสภาแต่ตอนนี้รัฐธรรมนูญให้สนช.ทำหน้าที่แทนวุฒิสภาก็ส่งมาที่สนช.เพราะฉะนั้นเมื่อได้รายงานมายังประธานสนช.ตามมาตรา
ครับ
56 วงเล็บ 1 แล้ว
ครับ
ประธานสนช.ก็ต้องจัดให้มีการประชุมสนช.เพื่อพิจารณามีมติโดยเร็ว
อืม
คุณสมชายยังบอกด้วยครับว่าเมื่อประธานสนช.บรรจุเป็นวาระพิจารณาแล้วสมาชิกมีความพร้อมที่จะพิจารณาถอดถอนบุคคลดังกล่าวทันที
ครับ
ส่วนจะถอดถอนหรือไม่ถอดถอนนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
คือพร้อมที่จะพิจารณาทันทีตามขั้นตอนตามกฎหมายที่กำหนดไว้
ครับ
แม้จะมีการยกเลิกรัฐธรรมนูญปี 50 ไปแล้ว เนื่องจากว่ามาตรา 58 ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ.
172 บัญญัติว่า
ครับ
เมื่อปรากฏว่าผู้ดำรงตำแหน่งดังต่อไปนี้ผู้ใดมีพฤติการร่ำรวยผิดปกติส่อไปในทางทุจริตต่อหน้าที่
ครับ
ส่อว่ากระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการส่อว่ากระทำผิดต่อหน้าที่ในการยุติธรรมหรือส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย
ครับ
อันนี้แหละอันหลังนี่แหละวุฒิสภามีอำนาจดำเนินการถอดถอนผู้นั้นออกจากตำแหน่งได้
ครับ
ซึ่งเมื่อสนช.ตอนนี้ทำหน้าที่ของวุฒิสภาสนช.ก็สามารถดำเนินการตามขั้นตอนดังกล่าวได้เหมือนวุฒิสภาทุกอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณสมชายยืนยันเลยว่าปปช.ส่งเรื่องมาเมื่อไหร่ ประธานพิจารณาบรรจุระเบียบวาระเมื่อไหร่
อืม
ผู้ถูกกล่าวหาเข้ามาชี้แจงเอกสารเพิ่มเติมได้ในสนช.
ครับ ฮะ
คุณนิคมคุณสมศักดิ์เข้ามาชี้แจงได้นะครับแล้วสนช.ก็จะพิจารณาว่าจะถอดถอนหรือไม่
ครับ
คือเขาไม่ได้มีธงว่าจะถอดถอนหรือไม่
ฮะ
แต่ถ้ามีเรื่องที่ปปช.ส่งมาเขามีหน้าที่และมีอำนาจต้องพิจารณา
ครับ
ซึ่งเสียงถอดถอนเนี่ยนะครับ3ใน5ครับพี่เบิ้ม
ฮะ
132 คนจากสนช. 220 คน
ครับ
ถึงจะถอดถอนได้ นี่แหละฮะอันนี้คือมุมมองของคุณสมชายแสวงการ
ฮะ ครับส่วนคนที่จะถูกถอดถอน
ครับ
คุณนิคมไวยรัชพานิชนะครับอดีตประธานวุฒิสภาคุณนิคมก็ออกมาพูดเหมือนเดิม
ครับ
ว่ารัฐธรรมนูญปี 50 ถูกฉีกทิ้งไปแล้วนะการจะบอกว่านักการเมืองทำผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 270 และมาตรา 274 นั้นไม่รู้ว่าสนช.เอาอำนาจมาจากไหน
ครับ
ที่จะมาถอดถอนเพราะถ้าจะบอกว่าใช้กฎหมายปปช.เพียงอย่างเดียวกฎหมายปปช.ก็เป็นแค่กฎหมายลูก
เอา ตกลงนักการเมืองโกงก็ทำไม่ได้เลยสิถ้างั้นนะชี้มูลใครไม่ได้เลยสิถ้าตีความอย่างเงี้ย
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดผมทำใจสงบ <laughs> คุณนิคมว่า
เอาเหรอไปปฏิบัติธรรมเหรอคุณนิคม
สงสัยนะฮะใกล้จะออกพรรษานะสงสัยจะบวชเป็นรองเจ้าอาวาสได้แล้วนะฮะก็คุณนิคมก็ยังยืนยันว่าถ้าสนช.ยังเดินหน้าจะถอดถอนผมอยู่นะก็ถือว่ากระทำโดยมิชอบนะครับผมก็จะดำเนินการฟ้องร้องตามความผิดนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ครับ ครับ
157 อีกต่อไป
อันนั้นก็เป็นมุมมองคุณนิคม
ยังยืนยัน เหมือนเดิมนะฮะ
ครับส่วนอาจารย์เจตโทนวนิกอันนี้น่าสนใจนะครับอาจารย์เจตบอกว่ากรณีที่สมาชิกพรรคเพื่อไทยเห็นว่าสนช.ไม่มีอำนาจถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ ครับ
โดยอ้างว่าเพราะว่ารัฐธรรมนูญ 50 เนี่ยยกเลิกไปแล้ว
อืม
ขณะนี้ยกเลิกรัฐธรรมนูญ 50 ไปแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องถอดถอนเนี่ยมันอยู่ในกฎหมายรัฐธรรมนูญทำไม่ได้
ครับฮะ
อาจารย์เจตบอกว่าอย่างนี้ครับอาจารย์เจตบอกว่า รัฐธรรมนูญยกเลิกไปแล้วแต่ว่าการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยมันยังมีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ครับ
ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ.
2542 ก็คือกฎหมายปปชน่ะ
ครับ
มันยังอยู่แล้วก็มีมาตรา 58 เนี่ยกับมาตรา 64 ที่บัญญัติถึงความผิดของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไว้อย่างชัดเจน
ครับ
บอกว่าหากบุคคลดังกล่าวกระทำผิดมีพฤติการร่ำรวยผิดปกติส่อไปในทางทุจริตต่อหน้าที่ส่อว่ากระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการส่อว่ากระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมหรือส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย
ครับ
วุฒิสภามีอำนาจดำเนินการถอดถอนผู้นั้นออกจากตำแหน่งได้ซึ่งขณะนี้วุฒิสภาก็คือสนชไงเพราะรัฐธรรมนูญปัจจุบันให้สนชปฏิบัติหน้าที่วุฒิสภาจึงขอยืนยันอันนี้อาจารย์เจตยืนยันเลยนะครับ
ครับ อืม
ว่าสนชมีอำนาจดำเนินการถอดถอนได้อย่างแน่นอนและเป็นไปตามกฎหมาย
ฮะ
แม้ไม่มีรัฐธรรมนูญ50อยู่แล้วก็ตาม
ครับ
ส่วน จะถอดถอนกรณีไหนหรือไม่อย่างไรก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาเป็นกรณีกรณีไป
ฮะ
และ ผู้ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ก็ไปยื่นฟ้องศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครองได้ตามกระบวนการส่วนศาลจะรับไปพิจารณาหรือพิจารณาออกมาอย่างไรก็เป็นดุลพินิจของศาลเป็นอำนาจของศาลท่านโอ้อันนี้ชัดเจนนะครับและพออาจารย์เจตพูดอย่างนี้เราได้นึกเลยฮะ
ครับ ฮะ ครับ
เรื่องการยื่นบัญชีทรัพย์สินเนี่ยพี่เบิ้ม รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวตอนนี้กำหนดไว้ไหมฮะ
ฮะ
ไม่ได้กำหนด
ไม่ได้กำหนด
แล้วเขาไปยื่นบัญชีทรัพย์สินทำไม เขายื่นตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญกฎหมายปปช
ฮะ
นี่ไง กฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบปปชเนี่ยยังมีสภาพอยู่ก็เห็นทางฝ่ายสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันไม่ใช่เหรอครับว่าต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินต้องยื่นบัญชีทรัพย์สิน
ฮะ
อันนั้นเนี่ยเป็นการทำตามกฎหมายปปชกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
ครับ ฮะ
แล้วไอ้การถอดถอนเนี่ยก็เป็นไปตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญคือกฎหมายปปชที่ยังมีสภาพบังคับใช้อยู่แล้วทีอย่างนี้ทำไมถึงจะมาอ้างว่าอ้าวไอ้เรื่องถอดถอนเนี่ยไม่ได้นะ
อาจารย์เจตบอกถอดถอนได้เหรอ
อาจารย์เจบอกถอดถอนได้
แต่ว่าอีกคนนี้บอกถอดถอนไม่ได้นะ
ใครอีกอะ
คุณพนัสทัศนียานนท์
ฮะ
คณะทำงานด้านกฎหมายของพรรคเพื่อไทย
ท่านว่ายังไงฮะ
นะฮะท่านก็อธิบายว่าคือไอ้มีเรื่องที่มีการร้องกันในมาตรา 68 เนี่ยนะฮะ แล้วก็รัฐธรรมนูญ การแก้ไขรัฐธรรมนูญผิดมาตรา 68 แต่ทีนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำสั่งจำหน่ายคดีออกไปแล้ว
ครับ
ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะพิจารณาต่อไป
อืม
ประกอบกับรัฐธรรมนูญปี 2550 ถูกยกเลิกไปแล้ว
ครับ
พรรคเพื่อไทยของเราก็เห็นแบบนี้นะฮะ
เออ
ทีนี้ถ้ามองว่าเมื่อสสสวถูกร้องว่าแก้รัฐธรรมนูญแล้วผิดมาตรา 68 ของรัฐธรรมนูญปี 50 ก็ต้องไปดูว่ารัฐธรรมนูญชั่วคราวได้กำหนดมาตรา 68 ไว้ตรงไหนหรือไม่หรือถ้าบอกว่าแม้ไม่ได้กำหนดไว้ก็มีมาตรา 5 คือใช้ประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยคำถามคือมาตรา 68 นะครับเป็นประเพณีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
ก็มีที่ใกล้เคียงก็คือมาตรา 63 ในรัฐธรรมนูญปี 40 เพียงเท่านั้นจะมาถือว่าเป็นประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมาตั้งแต่เดิมนั้นไม่ได้
ครับ
และการที่คสช.เข้ามาทำรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญปี 50 ทิ้งแล้วการกระทำความผิดตามมาตรา 68 มันก็ไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีกฎหมายใดที่จะลงโทษแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใดเพราะมาถือว่ามันยกเลิกไปแล้วยกประโยชน์ให้จำเลย
อืม ครับ เหรอฮะ
คุณพรัตน์ว่าอย่างนี้
ครับนั่นเป็นทางพรรคเพื่อไทยใช่ไหมฮะมาดูทีมกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์บ้าง
ใช่ อ่ะ
คุณวิรัตกัลยาศิรินะครับให้ความเห็นเรื่องนี้สั้นๆบอกว่า
ครับ
คือที่เพื่อไทยบอกว่าไม่มีอำนาจถอดถอนเนี่ยคุณวิรัตบอกว่ามันไม่เห็นแปลกเลย
ครับ
<laughs> เพราะเพื่อไทยก็ออกมาขู่ว่าจะฟ้องศาลแบบนี้ทุกครั้ง
อ่า
คุณวิรัตก็เลยบอกว่า จริงๆเนี่ยก็ต้องไปดูว่าเพื่อไทยถ้าจะฟ้องศาลเนี่ยนะครับจะใช้ช่องทางไหนและจะใช้มาตราใดในการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ฮะ ครับ
ส่วนตัวคุณวิรัตบอกว่าเห็นว่าสนช.สามารถพิจารณาถอดถอนได้
ครับ
เรื่องนี้ทำได้แล้วก็สนช.ก็มีข้อบังคับเตรียมดำเนินการเรื่องถอดถอนอยู่แล้ว
ครับ
การยกร่างข้อบังคับเนี่ยก็ต้องมีความครอบคลุมอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมก็คือที่สนช.เขายกร่างข้อบังคับไว้เนี่ย
ครับ
ในอนาคตต่อไปเนี่ยปปช.ชี้มูลให้ถอดถอนใครเนี่ยส่งมาสนช.ก็ต้องดำเนินการไปตามข้อบังคับ
อ่า
ก็คือถอดถอนหมดอะถ้ามีเรื่องของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
ฮะ
ปปช.ยื่นถอดถอนมาสนช.ละเว้นได้ไหมครับที่จะไม่พิจารณาถอดถอน
ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้คือเรื่องการถอดถอนนะครับมีความเห็นอีกความเห็นหนึ่งส่งท้าย
ครับ ฮะ
สนช.พลเอกสมเจตบุญถนอม
อืม
พลเอกสมเจตนะครับพอเห็นคุณนิคมพอเห็นคุณสมศักดิ์ พอเห็นฝ่ายกฎหมายของเพื่อไทยออกมาบอกว่าถอดถอนไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
คุณสมเจตก็เลยบอกเลยครับออกมาบอกเลยว่าเนี่ย คนที่ออกมาพูดอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะคนที่กระทำผิดเนี่ยแล้วออกมาบอกว่าสนช.ไม่สามารถที่จะถอดถอนได้เนี่ยนะครับ
ครับ
ออกมาอ้างว่ารัฐธรรมนูญปี 50 หมดไปแล้ว
ฮะ
คนที่ควรจะถูกลงโทษหนักก็คือนายนิคมและนายสมศักดิ์เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นต้นเหตุทำให้ประชาธิปไตยหยุดชะงัก
ครับ อืม
ทำให้เกิดการปฏิวัติ
ฮะ
ทำให้ประเทศเกิดวิกฤต
ครับ
คนที่ทำลายประชาธิปไตยจริงๆก็คือทั้งสองคนแม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเขาทำไม่ได้เขายังเดินหน้าทำต่อ
ครับ
แล้วบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจอันนี้คือตอนโน้นนะครับคงจำกันได้
ครับ
พลเอกสมเจตบอกต่อไปว่า ล่าสุดที่ออกมาบอกอีกว่าสนช.ไม่มีอำนาจถอดถอนเนี่ยอยากบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยทำอะไรทุกอย่างถูกต้องหมดเลยหรือเปล่า
ครับ
อ้างว่าตัวเองทำถูกต้องหมดเลยใช่ไหมแต่คนอื่นไม่มีอำนาจทำอะไรก็ไม่ได้
อืม ฮะ
คือบอกว่าคนเหล่านี้ก็มีพฤติกรรมแบบนี้เอง
ครับ
พลเอกสมเจตดุเดือดนะฮะ
คืออาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีมือกฎหมายของรัฐบาล
ครับ
ก็บอกไว้แล้วว่าปปช.ส่งกลับคืนสนช.ถูกแล้ว
ครับ
ทีนี้สนช.ก็ไปใช้มาตรา 5 นะฮะว่าสนช.มีอำนาจไหมถ้าสนช.มีอำนาจสนช.ก็ฟันไปเลย
ฮะ ครับ
ฟันเสร็จสรรพเรียบร้อยผู้ถูกฟันถ้าไม่พอใจก็ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญก็จบ
มีช่องทางหมดเลย
ถูกไปเถียงกันทำไม ใช่ไหมฮะ
ครับ ต้องแยกเป็นสองประเด็นอันที่หนึ่งมีอำนาจถอดถอนหรือไม่ อาจารย์วิษณุยืนยันว่ามีสนช
ก็มาตรา 5นะ
เกือบทั้งหมดแหละก็ยืนยันว่ามี
ครับ
อันนี้อันที่หนึ่งมีอำนาจถอดถอนส่วนอันที่สองเนี่ยอย่าเพิ่งไปพันกับว่าจะถอดถอนกรณีนี้ได้หรือไม่ก็ต้องไปพิจารณาเป็นรายๆไป
ฮะ ฮะ
การจะถอดถอนเนี่ยก็ต้องไปดูสำนวนกรณีนี้ต้องไปดูสำนวนว่านายสมศักดิ์ทำผิดหรือไม่ในสำนวนของปปช.อ้างอิงกฎหมายอะไรรัฐธรรมนูญอะไรแล้วสนช.คุณก็เถียงกันเองว่าคุณจะลงมติถอดถอนหรือไม่ถอดถอนเท่านั้นเอง
ฮะ คือมันไปเรื่อยไงคือถ้าเกิดว่าสนช.เขาทำอะไรไม่ได้แล้วตั้งเข้ามาทำไม
ครับ
เงินเดือนเงินประจำตำแหน่งในแสนกว่าบาทนะ
ครับ เขาให้ทำหน้าที่สสและสวด้วย
ถูกต้องฮะ
เวลาเขาทำหน้าที่สสเนี่ยพิจารณากฎหมายต่างๆนานาเนี่ยถามว่าในรัฐธรรมนูญมีรายละเอียดไหมอะว่าต้องพิจารณากฎหมายเรื่องโน้นเรื่องนี้ต้องทำหน้าที่1 2 3 4อย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีนะครับ
ไม่มีเขาไม่ได้ตั้งมาให้มาดูหนังโป๊ดูรูปโป๊ในสภาเขาตั้งมาทำหน้าที่
ครับ สรุปเรื่องนี้ก็คือคนที่คิดว่าตัวเองจะเสียประโยชน์ส่วนตัวเนี่ย
ฮะ
ก็ดิ้นรนพยายามที่จะอ้างว่าฝ่ายโน้นไม่มีอำนาจที่จะทำเพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะได้ผลกระทบเท่านั้นเอง
จะกลัวทำไม
ครับ เอาเติมก่อนจะเบรกช่วงนี้
ครับ
มีข่าวออกมานะครับก็คือล่าสุดพันเอกวินไทยพี่เบิ้มพันเอกวินไทยสุวารีนะครับรองโฆษกกองทัพบก
ฮะ ท่านได้เป็นโฆษกเหรอ
ก็ได้เป็นโฆษกกองทัพบกแล้ว
อ๋อ
แทนพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดหรือว่าเสไก่อู
พี่ไก่อูไปเป็นรองโฆษกรัฐบาล
ใช่ครับไม่มีอะไรน่าตกใจเลยนะฮะก็เป็นอันว่าพันเอกวินไทยเนี่ยก็เป็นโฆษกเต็มตัวของกองทัพบกนะครับ
นะฮะ ครับ ฮะแต่ว่ารองโฆษกนี่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะ
ครับเป็นทีมโฆษกผู้หญิงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ 3-4 คน
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองนะครับ
อันนี้เราคุ้นอยู่ฮะ
พันตรีหญิงนุสราวรพัทราธร
ฮะ
อาจารย์จากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งพันตรีหญิงอ่านว่าอะไรครับมะยะพิชาเลยฮะมนพิชานรายแย้มขออภัยนะครับถ้าอ่านผิด
ชื่อใหม่นี่อ่านยากฮะ
มนพิชานรายแย้มเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ท่านก็ขึ้นมาเป็นรองโฆษกกองทัพ
ครับ
จากเดิมเป็นผู้ช่วยโฆษกกองทัพบกนะครับแล้วก็สุดท้ายมีอีกคนหนึ่งร้อยโทหญิงจุฑาทิพย์วุฒิรณฤทธิ์นะครับ
ฮะ ครับ
คนนี้มาเป็นผู้ช่วยโฆษกกองทัพบก
โอ้แสดงว่าบิ๊กโด่ง
ทีมผู้หญิงเลยนะ
ทำไมตั้งแต่ผู้หญิงท่าน
ใช่ครับ
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
ผบ.ทบ.
นะตั้งผู้หญิงหมดเลย
ลงนามคำสั่งแต่งตั้ง
ฮะเอ้ยโฆษกไม่ใช่ผู้หญิงนะ
ฮะก็เป็นดาวล้อมเดือน <laughs> เอาละฮะเอาพักกันก่อนนะครับพี่เบิ้ม
ครับนะฮะ เราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าไปว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจปากท้องการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลนะครับงบประมาณต่างๆที่จะลงมาเนี่ยนะฮะจะไปออกทางไหนบ้างนะฮะสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ